ครับสวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิชาติบุญทวันนะครับวันนี้จะมาขอนำเสนอผลงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องต้นแบบในการผลิตเชื้อเพลิงเอทานอลนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ วัตถุดิบทางการเกษตรได้นะครับ ครับสำหรับวัตถุดิบที่จะเอามาใช้ในการหมักเอทานอลนะครับก็จะสามารถใช้วัสดุทางการเกษตรได้หลายอย่างนะครับที่เห็นนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลอ้อยแล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้มันสำปะหลังนะครับเป็นวัตถุดิบในการ หมักได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เห็นนี้ก็จะเป็นเชื้อผงยีสต์นะครับที่ว่าจะใช้ในการเปลี่ยนน้ำตาลให้ไปเป็นเอทานอลนะครับซึ่ง ครับสำหรับเครื่องต้นแบบการผลิตเชื้อเพลิงเอทานอลนะครับก็จะประกอบไปด้วยถังหมักนะครับซึ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นถังปฏิกรณ์ชีวภาพนะครับในการที่จะเลี้ยงเซลล์ยีสต์เพื่อที่จะเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นเอทานอลนะครับหลังจากนั้นน้ำหมักที่เราผลิตได้เราก็จะ เข้าสู่ระบบการกลั่นนะครับซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นหอกลั่นประสิทธิภาพสูงนะครับซึ่งได้พัฒนาขึ้นภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของเรานะครับแล้วก็จะเห็นว่าส่วนกลั่นนี้เนี่ยเราก็จะได้เอทานอลที่มีความเข้มข้นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าไปทำการแยกน้ำส่วนที่เหลือนะครับเพื่อที่จะการผลิตเชื้อเพลิงเอทานอลนะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการ เอาไปใช้ในการ ติดเชื้อเครื่องยนต์สันดาปภายในได้โดยทั่วไปนะครับ